สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sai Society ครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว นี่เลยครับผม Godzilla Legendary ปี 2014 ครับผม หรือ Godzilla พี่หมีของเรานั่นเองครับ นี่ก็เป็นงานจากค่าย Sideshow นะครับผม ก็จะเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยครับผม เป็นงานเรซินนะครับ แล้วก็จะมีที่เป็นส่วนของฐานนะครับผม นี่เลย แล้วก็เอาพี่หมีใส่ฐานครับผม ก็จะมีรูเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย มีข้างเดียวนะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปครับ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับผม พามตัวเบิ่มเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมลองชั่งดูนะครับ ก็น้ำหนักอยู่ที่ 5.4 กิโลนะครับผม ตัวเบิ่มๆแบบนี้เลยครับผม ส่วนความสูงตัวนี้อยู่ที่ ประมาณนี้ครับผม 40 นะครับ 40 เซนติเมตรประมาณนี้ครับ ตัวนี้ผมได้มาก็เป็นมือสองนะครับ ก็ได้มาแบบทั้งตัวอย่างนี้เลยไม่มีกล่อง ผมไปซื้อต่อคุณลุงมานะครับ คุณลุงใจดีมาก แล้วก็ขายให้ผมราคาไม่แพงครับ ไม่ถึงหมื่นครับตัวนี้ แต่ผมไม่ได้ถามเขานะครับว่าเป็นงานแท้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานเลียนแบบนะครับผม เพราะว่าไอตัวงานแท้เนี่ย ส่วนฐานตรงเนี้ยครับ ด้านล่างจะมีเขียนว่า Godzilla นะครับผม แล้วก็ส่วนที่เป็นฐานด้านล่างตรงนี้ก็จะมีเขียนอะไรบางอย่างนะ ผมจำไม่ได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นงานเลียนแบบนะ ก็ซื้อมาแบบไม่ได้คิดอะไรนะครับ มันสวยดีแล้วมันก็ใหญ่ดีครับ แล้วก็วางโชว์ในตู้มันก็น่าจะแบบว่าเป็นจุดเด่นอลังการมากนะ ผมก็เลยซื้อต่อคุณลุงมา ก็เท่านี้เลยครับ ในส่วนของตัวนี้ก็ไม่ได้มีจุดขยับอะไรนะครับ ก็จะเป็น figure แบบว่าตัวนิ่งๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับผม ขยับไม่ได้เขาจะเรียกว่า figure นะครับ หรือโมเดลหรืออะไรก็ได้นะครับผม ส่วนขยับได้เขาจะเรียกว่า action figure ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า action figure เป็นยังไง นี่ครับผม action figure อันนี้เป็นพี่หมีปี 2019 นะครับ King of the Monster action figure ก็คือมันจะขยับได้ครับผมนี่ มีข้อต่อขยับได้ครับ อันนี้เขาจะเรียก action figure ครับผม ก็คือ figure ที่สามารถ action ครับ สามารถ action ได้นั่นเอง นี่ก็จะขยับได้ ก็จะมีอีกหลาย ๆ แบบเลยครับที่อยู่ในหมวดหมู่ Action Figure นะครับ ก็จะมีข้อต่อมาให้เราขยับแบบนี้เลยนะครับผม ก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งครับ เราสามารถจัดท่าทาง ของโมเดลของเราได้นะครับ ว่าจะให้มันอยู่ในท่าทางแบบไหนนะครับผม ส่วน figure นะครับก็จะล็อกตายตัวนะครับ ขยับไม่ได้ ก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยครับผม เนื่องจากตัวนี้มันไม่มีจุดขยับอะไรนะครับ ผมก็ จะพูดในส่วนของ detail เลยก็แล้วกันนะครับผม detail ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปผมคิดว่ามันน่าจะเป็นงานเลียนแบบของค่าย Sideshow นั่นเองครับผม เรามาดู detail กันครับ ผมว่า detail มันก็โอเคเลยนะครับเนี่ย เรามาดูส่วนหัวไล่ไปถึงหางนะครับ ส่วนหัวก็นี่ครับ จะเป็น หัวพี่หมีนะครับผมอ้าปากแล้วก็มีลิ้นออกมาอย่างนี้ ในส่วนของฟันผมว่าก็ทำได้ดีนะ ผมไม่รู้ที่ไปที่มาของเจ้าตัวนี้นะครับ ว่ามันมาตั้งแต่แรกยังไง เพราะว่าผมได้มาเป็นมือสองอย่างที่ผมบอกไป มาแบบไม่มีกล่องนะครับ มาทั้งตัวอย่างนี้เลย แล้วผมก็ซื้อมาแบกกลับบ้านครับผม ตัวนี้จุดที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จะเป็นในส่วนของลูกตาครับผม ลูกตามันสีมันแบบว่าไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นสีดำๆแดงๆหน่อยนึงนะครับ ส่วนที่เหลือผมว่าโอเคนะ แบบว่า ช่วงเกล็ดบนหัว ช่วงครีบ แล้วก็ส่วนที่เป็นคอตรงนี้นะครับ detail โอเคเลย ตัวงานก็เป็นเรซินเดี๋ยวผมจะเคาะให้ดู เนี่ยครับ ข้างในน่าจะกวงหน่อยนะ ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นเรซินตันนะผมเคาะดูมันก็จะเสียงแบบว่า เนี่ยครับ มันก็น่าจะมีความกวงอยู่ข้างในนะครับผม detail เหงือกบริเวณคอนี่ก็ สวยเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ครับผม ต่อมาเป็นครีบครับ ครีบพี่หมีปี 2014 ก็จะ สั้นๆนะครับผมยังไม่ใหญ่มากเท่ากับเวอร์ชั่น 2019 นะครับ นี่เลยครับผม นี่ โอ้ดูมุมนี้ก็สวยนะครับเนี่ย เป็นแบบพี่หมีหันหลังนะครับผม นี่เลยครับ ส่วนเกล็ดตามลำตัวตามขาตามมือ ผมว่าโอเคเลยนะครับ สวยเลย แต่ติดที่ว่าสีตัวโมเดลเนี่ยจะออกเทาๆนะครับ เป็นแบบว่าเทาดำสีก็เท่ากันทั้งตัวนะครับ ไม่ได้มีการแบบว่า dry brush หรือทำรอยถลอกมานะครับผม สีก็จะเหมือนสีพื้นๆนะครับ แบบนี้เลย ในส่วนของครีบ ก็จะเป็นช่วงตรงนี้ครับ ผมว่ามันค่อนข้างจะแบนไปหน่อยครับผม มันจะดูเรียบๆนะ ตรงระหว่างครีบหลัง มาถึงหางตรงนี้ครับ ตรงนี้จะแบบว่าดูเหมือนไม่ค่อยมีครีบนะครับ ก็จะสั้นๆนิดนึง ตรงนี้ แล้วก็ เล็บเท้าพี่หมีก็จะ สั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าปีเวอร์ชัน2014 เนี่ย พี่หมียังตัวไม่โตมากเลยครับ พวกเขี้ยวพวกเล็บอะไรก็ ยังไม่ค่อยจะแบบว่ามีกรงเล็บสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเหมือนเท้าช้างครับผม ลักษณะจะคล้ายๆเท้าช้างนะ detail หน้าอกก็โอเคครับผม โดยรวมสวยนะ เต็ม 10 ผมให้ ที่ 7.5 ครับผม 7.5 ครับผมตัวนี้ เรามาดูในส่วนของฐานบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่หมีหลบไปก่อนนะ ในส่วนของฐานก็จะเป็นฐานแบบว่าเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นรอยแตก ของเท้าพี่หมีครับที่เหยียบลงไป อันนี้ก็เป็นรูเสียบนะครับผม แบบนี้เลยก็ไม่มีอะไรมากครับฐานแบบเรียบๆเลยนะครับ ก็อันนี้อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นน่าจะเป็นงานเลียนแบบนะ เพราะว่างานแท้เนี่ยผมดูในเว็บของ Sideshow นะครับ ก็จะมีเขียน Godzilla อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวงานเนี่ยจะสีสวยกว่านี้ครับผม ตัวงานจะสีสวยกว่านี้ detail จะคมชัดลึกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวไว้ผมมีตังค์ผมจะซื้อมารีวิวให้ดูนะครับผม แต่ตอนนี้ก็เอาพี่หมีตัวนี้ไปก่อนก็แล้วกัน <laughs> นี่เลยครับผม โอเค ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็มาเท่านี้เลยครับ นี่เลย โอเค เดี๋ยวมาดูรีวิวแบบ close up กันนะครับผม เชิญชมเลยครับ โอเคครับ เรามาดู detail ใกล้ๆกันอีกสักรอบนะครับ นี่เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะครับ เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกไป ท่านผู้ชมเห็นลูกตาไหมครับ ลูกตาไม่ค่อยสวยนะครับผม ก็จะเป็นดำๆแบบนี้นะครับ ไม่มีแบบว่า ไม่มีแววตา แล้วก็ตาชั้นนอก ตาชั้นในไม่มีนะครับ สีก็จะเป็นแบบแดงๆดำๆแบบนี้เลยนะครับผม แต่ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเลยนะครับ เนื่องจากมันเป็นงานเลียนแบบนะครับ ก็ทำได้เท่านี้ผมว่าก็โอเคแล้วนะ ก็สวยแล้วนะ ถ้าดูไกลๆนะครับ วางแบบว่าเราไม่ได้เจาะอะไรมาก แค่นี้มันก็ด้วยความใหญ่ของมันนะครับ ทำให้มันแบบว่าดูอลังการนะครับ นี่เลยครับผม ไอตรงเนี้ยครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือ ส่วนครีบหลังมาถึงช่วงหางตรงเนี้ยครับ อันนี้ก็เกล็ด มันจะสั้นๆนะครับ ครีบมันจะสั้นๆ เห็นไหมครับทำให้ตัวงานผมว่ามันดูไม่ค่อย smooth นะครับผม นี่ครับผม เห็นไหม เนี่ยครับ ตรงเนี้ยครับ มันจะเรียบไปเลยนะครับ เนี่ย เรียบไปเลย แบบว่าครีบตรงนี้มาอลังการมาก แล้วอยู่ๆก็มาเรียบตรงนี้นะครับ ถ้าเขาทำครีบ ตรงนี้ให้มันดูมีมิติ แล้วก็แบบว่ามีความนูนความสูงมากขึ้น ให้มันรับกับช่วงครีบหาง ในตอนแบบว่าปลายๆนะครับ มันก็จะสวยขึ้นเยอะเลยครับผม ถ้ามองมุมนี้เห็นได้ชัดเลยครับว่า มันเรียบนะครับ มันแทบไม่มีครีบเลยครับตรงนี้ เหมือนหายไปเลยนะครับ ส่วน detail อื่นๆ โดยรวมขานี่สวยเลยนะครับเนี่ย เกล็ดของพี่หมีก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะครับผม เล็บเท้าก็ทำมาสีดำครับผม ในส่วนของหน้าอก นี่ก็จะเป็น เกล็ดเป็นกล้ามเนื้อเป็นอะไรแบบนี้เลยครับ สวยนะตรงนี้ ในส่วนของคอครับผม ครีบ อันนี้เป็นเหงือกนะครับ คล้ายๆเหงือกปลานะครับผม เป็นเหงือกของพี่หมี น่าจะเอาไว้หายใจใต้น้ำนะครับ ในส่วนของเหงือกตรงนี้นะ ส่วนฟันผมว่าโอเคนะฟัน นี่ผมชอบตรงนี้มากเลยครับ ตรงกระพุ้งแก้ม แล้วก็ลิ้นนะครับ แล้วก็ปากข้างใน เขาจะทำสีแบบว่าเงาๆนะครับทำให้รู้สึกว่ามันแบบว่า เป็นปากก็อดซิลล่าจริงๆครับ มันก็จะมีความเป็นน้ำลายนิดนึง นะครับ ยืดๆครับผม นี่เลย ในส่วนของเกล็ด ตามลำตัวผมว่าโอเคนะ ถึงมันจะไม่ค่อยคมชัดลึกเท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่ามันจะตื้นๆนะครับ เนี่ยครับ มันจะตื้นๆเรียบๆแบบนี้ โอเคครับผม เท่านี้ครับ เรามาเอาพี่หมีเข้าตู้กันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดตู้สักครู่นะครับ แล้วก็เอาพี่หมีใส่เข้าไปเลยครับผม โอ้โห หนักนะเนี่ยแต่ผมว่าตู้ผมเนี่ยแข็งแรงมากพอที่จะรับน้ำหนักของพี่หมีนะครับ ผมคิดว่าตู้ไม่แตกแน่นอน ก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เรามาดูกันเลย พี่หมี โอเคครับผม พี่หมีก็อยู่ในตู้เรียบร้อยแล้วครับ นี่เลย ตู้นี้ผมก็สั่งทำมาหนาหน่อยนะครับ จะเห็นว่ากระจกนี่ หนาเกือบ1เซนติเมตรเลยนะครับเนี่ย นี่เลย มันก็จะสามารถรองรับน้ำหนัก figure ที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ ได้ นี่เลย กระจกก็จะหนานะครับ เนี่ยครับ หนามากนะครับ ผมสั่งทำมาพิเศษ นี่เลยครับผม โอเคครับผม ผมก็ขอจบการรีวิวแบบง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
หากคุณชอบโปรดกดไลค์และฝากกด Subscribe ให้ช่อง Sai Society ด้วยนะครับ สนใจโมเดล Godzilla ไปตั้งโชว์ที่บ้าน สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Hope Right Now รับหิ้วของเล่นทุกอย่าง สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอ Pre-order และยังมีของเล่นอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโมเดลจากภาพยนตร์ ฟิกเกอร์อนิเมะ สามารถดูสินค้าตามที่แฟนเพจโพสต์ไว้ได้เลยครับ